สภาพวันนี้ฮะกระเชิงตื่นอยู่แต่ไม่หิวข้าวอึแล้ว ตื่นมาเยี่ยวขี้แล้วก่อนไปโรงเรียนต้องขี้ต้องเยี่ยวกัน วันนี้ข้าวก็ไม่หิวไม่อยากกินเบื่อข้าววันนี้ ขนมก็ยังไม่อยากกินเลยขนม กินแต่นมวันนี้กินแต่นม นางเบื่อข้าวเฉย กินนมเปรี้ยวอย่างเดียวเลยวันนี้ อยากกินขนมปังบ่ไม่กินข้าวบ่ พลอยเบื่อข้าวเลยลูก เบื่อข้าวแล้วเหรอ นมกับไม่กิน อันนี้ผ้าห่มซักให้แล้ว เยี่ยวใส่ที่นอน วันจันทร์ วันอังคารเนี่ยเยี่ยวใส่ที่นอน ก็เอามาซัก เมื่อวานนอนกับใครก็ไม่รู้เมื่อวานพลอยนอนกับใครลูก มีที่นอนไหมอ่ะ งอน นอนดึกตื่นเช้า รถไฟมาไหมเนาะ รถไฟมาไหมเนาะเห็นรถไฟไหมลูก เห็นรถไฟไหมเนาะ เห็นรถไฟไหมเนาะสงสัยเบื่อขนมละเบื่อกินของเล่นละ ขนมก็ไม่อยากกิ กินกล้วยเหรอ กล้วยก็มีนะ โอ้หมดแล้ว นมหมดแล้วค่ะ โอ้ กินขนมปังไหม
ไม่
อุ้ยหมาน้อยหมาน้อย หมาป่าเหรอ เอากระเป๋าใส่หลัง
หนูหาที่วางไม่เจอ
ป๊าป๊าสอนแล้วป๊าป๊าสอนแล้วกดยังไง กดยังไง
มันไม่ออก
กดแรงๆ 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 ไหนกดแรงๆ เห็นไหมพลอยก็ทำได้อันนั้นระวังวางลง
มาแล้วนี่อันนี้เล็ก
เออมันเล็กเอากระเป๋าใส่หลัง
อันนี้ใหญ่
เอากระเป๋าใส่หลังยังไงให้ดูดิ
อันนี้ใหญ่เนี่ย
ใช่มันใหญ่ถูกต้องมันใหญ่ถูกต้อง
นี่เล็ก
เอากระเป๋าใส่หลังยังไง กระเป๋าใส่หลังด้วยค่ะ เอาเป้ใส่หลังลูกเป้ ปึ๊บเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา อันนี้ผ้าห่มเอาไปซักมาแล้วหอมแล้วพ่อไปซักให้แล้วเมื่อวานเนี่ยอย่าไปฉี่ที่นอนนะ เราโตแล้วนะ เราบอกคุณครูดิ ที่บ้านหนูไม่เห็นฉี่เลย ที่โรงเรียนทำไมไปฉี่แต่ที่นอนที่โรงเรียนล่ะลูก พลอยปวดฉี่พลอยก็ต้องลุกไปห้องน้ำต้องบอกคุณครูขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำ กระเป๋าใส่เสื้อหลังถึงโรงเรียนแล้วลูก พลอย พลอย ได้ไหม ได้ยัง อ้าวอ้าว นี่ นี่ไงนี่ไงนี่อ้าวอ้าว เห็นนะได้ยัง ครับ เอาที่นอนด้วย สวัสดีครับคุณครูที่นอนเนี่ยนะครับ ซักแล้ว สวัสดีค่ะก่อนพลอย
สวัสดีค่ะ
คุณครูฝากขนมหน่อย <laughs> ลืม ไปแล้ว กินแต่นมวันนี้เป็นไรไม่รู้ กินแต่นมไม่ยอมกินข้าว ข้าวไม่กินเบื่อข้าววันนี้